โอ้ ผูกเปซะสูงเลยนะครับ นะ <laughs> อ่ะได้หรือเปล่าอ๋อ ผูกสูงเกิน ห้ามขาดนะ <laughs> เบรกก็ว่าไปเลย สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านนะครับผมที่ชื่นชอบในการยิงปลานะครับ วันนี้ก็จะเข้าอ่างเก็บน้ำนะครับผม ใกล้ๆเขื่อนแม่กวงนะครับ ไปกับนาติกนะครับผม นี่ครับนาติกคนหล่อนะครับผม บรรยากาศวันนี้วันนี้เราก็นัดกันประมาณหกโมงเช้านะครับผม ดูบรรยากาศข้างหลังครับ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะครับผม ไป ครับดูบรรยากาศครับผม ทุกวันจะมี บอลลูนนะครับผมขึ้นตรงหน้านี้นะครับบอลลูนนะครับ โอเคครับผม ไปครับไปกับรถเก่าๆนี่เลยครับ โอเคครับผมไป นี่ครับ ก็มีคุณลุงเขามาปั่นจักรยานตอนเช้านะครับผม บรรยากาศดีนะครับ ได้เวลาเดินทางหน่อยนะครับผม ระยะทางค่อนข้างไกลหน่อยหนึ่ง เปลี่ยนบรรยากาศครับ ไปครับ วันนี้หนาวนะครับผม มีหมอกบางๆนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับผม สวยมาก กว่าจะได้หยุดนะครับผมทุกคน ไปครับกินลมชมวิวครับ อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงหน้าสปริงเวย์นะครับหน้าเขื่อนนะครับแล้วนะเห็นไหมครับขาวๆนะครับ อันนั้นเป็นหมอกนะครับผม อันนี้ก็มีชะโดนะครับนะนะชะโดมีนะครับที่นี่ครับ
จะรับนี่เลยนะ
อะไรครับ
เอาหน้าเอาบอยหน้าลงมานี่
อ่าแม่นแม่นนี่หน้าสปริงเวย์ ไปจะก้นมาผม ข้างหน้ามีหมอกเลยนะครับนะนะหมอกลงเลยนะครับ เอ๊ะไปเดินทางต่อครับ ครับนะนะตอนนี้ก็มาถึงหน้าเขื่อนแล้วนะครับผมมีทางเข้านะครับ เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ ข้างหลังก็เป็นโปรติกนะครับ สู้สู้นะครับ เราสายลุยอยู่แล้วครับไปครับไป ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าน่าจะเป็นอุทยานนะครับผม อุทยานกรมป่าไม้นะครับจะเป็นล้างแล้วนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งเลยนะครับขึ้นมานะครับอ่าน่าจะรถจอดอยู่ตรงนี้นะครับผม ไปไม่ได้แล้วครับ หาที่จอดกันครับ โอเค เป็นได้พ้อง ชันเนาะขึ้นมา บ้านผมเนี่ยคนนี้ ฮะไม่เอาเลยกันนี้ <laughs> โอเคโอเค นี่นะครับอ่าง เอารถขึ้นมาข้างบนนะครับผมทุกคนใครมานะ นี่นะครับ เดี๋ยวปักหมุดให้ เตรียมพร้อมเลย โปรติก <laughs> ครับผมแล้วแล้วก็มาถึงจุดหมายนะครับผม นี่ครับ หมายสวยมากเลยครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม แต่ที่จริงอยากไปหมายนู้นครับนี่ฮะ โอ้โอ้โอ้โปรติกทำอะไรเอ่ย โอ้โห ผูกเปซะสูงเลยนะครับนะ <laughs> ได้หรือเปล่าอ๋อ ผูกสูงเกิน ห้ามขาดนะ <laughs> บีก็ว่าไปเลย <laughs> ไอ้ยะโอ้ แจ่มเลยครับผม นะครับ ซุ่มครับผม ได้ไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่า ไม่ได้ไปนาบัวนะครับ <laughs> ไม่ใช่ปลานาบัวนะครับ <laughs> โอเคครับผมไปลุย ครับตอนนี้ก็มากันสามคนแล้วนะครับน้องพลตามมานะครับผม
แน่นอน
โอ้โหน้องพล ช่อง YouTube น้องพลหมายแตกใช่ไหม
ครับผม
โอเคฝากติดตามด้วยนะครับผม จะหมานไม่หมานก็ อันนี้นาติกนะครับอันติกสุดหล่อนะครับผม
ไม่หมานก็ลบคลิปนะครับผม
อ่า ไม่หมานก็มากินบรรยากาศนะครับนั่งเลี้ยงยุงนะครับ
<laughs>
<laughs> อืมโอ้โหจิบน้ำมา โอเคครับผมไปลุย สอง มาถึงสักคน ฮะ
คือสักคน
เออมาถึง ไอโดไอโดไอโดจะมากินนั้นปลานิ้น
ไปป่า
ฮะ
นี่มาไล่กินป่านั่น
เออแม่นจะมากินปลาน้อย
ไปดูกะ
ไอโด
ป่าดุกเลยกะ
มาไปไอโดอย่า
ทำไป
เออตามไปนี่ขนาดเพื่อแล้วนะ
ผมก็เพื่อไป คือเรื่องไหน
เดี๋ยวสอกก็ได้
เอออี
ครับตอนนี้ก็ย้ายหมายนะครับผม มาอีกหมายหนึ่งนะครับผมนะครับ นี่นะครับ ยิงเข้าไปแล้ว โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า เอา มุด โดนหรือเปล่า เฮ้ยโดนครับ โดนโดนโดน โอ้โห จะหลุดหรือเปล่าเนาะ ตัวแรกซะด้วยนะครับ เห็นแต่ปากนะครับ โดนแล้วนะครับนะครับติดเนี่ย โอ้โห ไป ติดสาหร่ายนะครับนะ ทำไงดี สาหร่ายเป็นกอเลยนะครับ นี่นะครับ ให้นายาวเอาปลาออกให้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาใส่กระชังได้ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมมัดนะฮะ โลถึงวะ เอาเดี๋ยว เนี่ย โอ้โอ้มาแล้วเอา โอ้ ก็ได้มีดมาตัดไม่เหงาเลย นี่นะครับนะนะ ใช้เกือบโลนะครับตัวนี้เกือบโล ผมยิงเข้าตรงนี้เลย ไซส์ใหญ่มากครับอ้วนปักเลย มานะครับขอบคุณน้ายาวนะครับผมน้ายาวช่วยเอาออกให้นะครับ โอเคครับ เข้าไป นี่กันนะ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วนี่นี่นี่ มุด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  สาวสาวสาวขึ้นมา สาวขึ้นมา อืมขนาดสาวก็ยังติดอยู่นะครับ ยอม มันเข้าไปในนั่นแล้วนะครับยิงตามตูดมันครับ เข้าไปในนั่นนะสาหร่ายนะฮะ ยิงตามตูดเลยนะครับ มาทางกอเลยครับ อยู่หรือเปล่า เล่นมาทางกอเลยครับ นี่นะครับ ไอ้เจ้าออกยังไงเนี่ย พันพันพัน หนักมาก ไม่ได้หนักปลานะครับ อุ้ย หนักสาหร่ายนี่แหละ ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ดูสาหร่ายซะก่อนครับโอ้โห โคตรเยอะ ปลาหน้าตัวไม่ใหญ่นะครับ สาหร่ายเยอะ วิ่งมาตั้งไกลเลยนะ โอ้โห ดูครับ งามไส้เลยครับ ปลาตัวนิดเดียว สาหร่าย ดูดิ ดูหน้าค่าตาดิโอ้โห โอ้โห โอ้โหใสสวยเลยนะครับ นี่ครับนะ ยิงเข้าตรงแก้มเลยนะครับ โอเคครับผม แต้มสองครับ เรียบร้อยครับผมแต้มหนึ่งกับแต้มสองนะครับ ไซส์โลกับไซส์ เกือบโลนะครับ เยี่ยม ครับนะนะ วันนี้ก็ได้แค่สองแต้มเลยนะครับ ไซส์ก็ประมาณโลนะครับตัวนั้นก็ประมาณสัก สี่ห้าขีดประมาณนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณไซโลเนาะ โอเคนะครับผม เกือบเหี่ยวแล้วครับ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับทำเมนูอะไรดีวันนี้